สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Senguri นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The conques colonization นะครับ ก็ <coughs> จะว่าไปยังไม่ได้ตั้งชื่อเกมนี้เลยเนาะ ตั้งอะไรเดียว <coughs> การล่าอาณานิคม ประมาณนี้กว่า การล่าอาณานิคมครับ ก็รู้สึกว่าเราจะเล่าถึงตอนไหนแล้วนะ ช่างเถอะ ก็จะมาเล่นคอมเพนกันต่อไปเลย มันก็เป็น ด่านที่2นะครับ รู้สึกตอนที่1จะเป็นคิวบาใช่ไหม ด่านที่2เป็น พาริกุส พาริอะโกสหรืออะไรสักอย่างเนี่ย <coughs> โดย เป็น map ทางอเมริกาตอนใต้นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือแอฟริกไออันนี้คืออเมริกา ถูกแล้วอเมริกาตอนใต้ เอาเอ๊ะเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอเมริกาใต้ป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้คืออเมริกา อันนี้ก็เม็กซิโก แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ อเมริกาใต้มั้งน่าจะใช่ ถ้าทำเขาพูดผิดก็ต้องขออภัยเพราะอยู่ดีแม่งก็ลืมเฉยเลย ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเผ่าอะไรล่ะ ไม่แน่ใจนะครับก็จะมี2อาณาจักรไอ้4อาณาจักรให้เล่นก็เหมือนเดิมก็คือ อาณาจักรสเปนเก่งเรื่องทางทหาร กับ คาวารีนี่น่าไม่แน่ใจนะ กำลังทหารหรือเปล่าความเก่งมั้งประมาณนั้นนะส่วนด้านอังกฤษก็คืออังกฤษนะครับคือคิงก็อตที่2ก็อังกฤษแน่นอนจะเก่งเรื่องทางเรือเป็นหลักมากแต่ income ราคาทหารเหรอ อังกฤษ ราคา income เงินกับ จำนวนทหารบานคือแบบมัน support กันอะคือมัน ไม่ดีไม่แย่กันจนเกินไปอะ ส่วนอันนี้ก็เน้นเรื่องด้านเศรษฐกิจ กับเรือนะครับนิดนึงแต่ทหารนี่ก็จะกักมากเลย อะไรดีอะไรดี เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศส สุ่มดีกว่า ได้อังกฤษนะครับโอ้อังกฤษเลยเหรอ ก็ England the have most beautiful ประมาณว่าไงอะ ราชนาวีอังกฤษอะประมาณนั้นอะ Get โอ้เกมหาอะไรเนี่ย Running of small หมู่บ้านเล็กๆก็เอาง่ายๆคือมันอธิบายว่าหมู่บ้านเล็กเนี่ยจะมีความสามารถหลายอย่าง อันนี้คือ Get Mission Welcome Paris Colony เราต้องหาไอ้พวกนี้ก่อน โอ้สเปนอยู่นี่ ไม่ค่อยจะอยากก่อสงครามกับคนอื่นเท่าไหร่นะแต่ขอดูความสัมพันธ์หน่อย มีอะไรอะ อาราวากเหรอ ไม่รู้อะ ตอนนี้ ทำไมเสียงเบาจัง สิ ไม่เสียงเบาจัง คิดเหมือนกันไหม เอ๊ะ ฉันก็ปรับอันนี้แล้วนะ เอ๊ะ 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 ไม่มีผลช่างหัวมันเล่นกันเลย รีบเล่นกันดีกว่าไม่อยากจะตอบมีพาสอกกันนะก็สร้างนี้ไปเลย เอาเงินสักหน่อย อาหารอย่าพึ่ง แกแพงเหรอยัง แค่นี้แหละแล้วด้านทหาร เรามีอะไรบ้างโอ้โหทหารมันให้กูมาเฮี้ยมาก เอ๊ะเสียงมันเบาจัง อ๋อเรามีกองเรือแล้วนี่หว่า โอ้แรมเลยสร้างมาเลย โอ้ใช่ไหมหมดละเย็ดเจ เย็ดเค มาริโอจักว่าว มาริโอผิดตลอดอะ ให้ภารกิจให้กูมาสำรวจ ครับ ภาระกูอีกไอเวน โอ้โหเงิน พึ่งเลย ไปไวๆไปไวๆ มีฝ่ายสำรวจไปนิดนึง ลงได้น่าจะมีอะไรต้องขึ้นเหนือ ส่งไปหน่อยนึง หาฝรั่งเศส ขึ้นชื่อด้วยความเป็นผู้ดี ศรีธัญญา ทำไมเสียงมันเบาอ่ะ ไม่เข้าใจ ได้หารที่ เราขอสงบศึกเราไม่อยากสู้กับใคร เป็นอังกฤษไม่ค่อยอยากจะสู้กับใครเลย ทหารไม่กระจอกมาก โอ้ฟุตเต็ม โอ้พระเจ้า โอ้ย นี่เงิน เย่ เรา จัดการสเปนดีกว่า รู้สึกว่ามันน่าหวั่นไส้มาก เราจะสร้างสัมพันธไมตรีกับ พวกเขานะครับ เราจะไม่ตีนายนะ แต่นายก็อย่าตีเรานะวันนี้ ไม่ได้ตีกูเลย แต่เราก็เตรียมกำลังตีสเปน เสียงทำไมมันเบาไม่เข้าใจ ให้ตายเถิดซาร่า เสียงเบาอ่ะให้ตาย เราไอ้เหี้ยนี่พัง ไอ้ไม่ใช่พังเขาจะสร้างแล้วก็ เรา จะ เอาเรือ มาตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องรีบหาจังหวะดีก่อน เอ้ากูชิบหายละ ลืมโทษลืม เดี๋ยวมันน่าบึ้งโอ้โห ของขวัญครับของขวัญ เดี๋ยวเงินไปแล้วนะ มึงได้ตีกูนะ มึงตีกูมีเครื่องนะเว้ย อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร Epic Pirate Story Island Sim and Soldiers have to compute ก็ประมาณแต่ไม่รู้นะไม่รู้ความแปลนะแต่น่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมโจรสลัดอ่ะ อ้าว มีสวยสิอีพวกนี้ โอ้ พวกไอ้นี่มันมีเยอะจังเลย สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ ทหารเหาะมา2แล้วก็ ปืนมา1โอ้โห Commission go to ให้เราทำอะไรอ่ะ Mission เดี๋ยว ให้เราสร้าง Infirmary เดี๋ยวนะ Infirmary คือ มันคืออะไร Infirmary อ๋อ ครับเดี๋ยวสร้างให้ ให้เราสร้าง Infirmary ใช่ไหม แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งคือให้เรา construct cos หมายความว่าไง Market Point Office Market ไม่เราทำอะไรอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจ Construct ให้ เมือง Top for the ไม่เข้าใจ มันให้ทำอะไร ไอ้งง ไอ้งง ไอ้งงมาก เอาหรือเฮียนี่ มึงตายไปเถอะ ใจทิ้ง แล้วก็พลปืนอีก ไม่มีนี่หว่า คารู คาสคอสไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หนูไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว อาวามึงเจ๋งว่ะ มึงเจ๋งว่ะ โอ้คุณนี่นับถือมึงมาก มึงรีบกดถือเยิมกลับมาเลยนะ เอาไม่น่ามาเลย ให้อะไรคอนสติกคอนสติกไม่เขาไงไม่เข้าใจ ไอ้โง่ โอ้ยรถ เสียงพัดลมไม่น่าจะเข้าโอ้ โอ้ ยังไงกูต้องวอของมึงอยู่เลย ไม่สามารถจัดการกองเรืออังกฤษอันเกรียงไกรได้หรอกนะ กูไม่กลัวมึงหรอกสเปน กูไม่กลัวมึงเลยสักนิดเดียว แต่กูวิธีปัญหาคือกูจะไปตีมันยังไงแค่นั้นเอง กูไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย แบบเขาไงอ่ะ โอ้โอ้ สามารถวับเกตแล้วได้ว่างั้นนะ มึงก็หน่วยกล้าตายไปเลย นั่นไง คาโดชมที อะไรประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะสร้าง ทัพม้าดีกว่า รีบกดทโยมาเลย เร็วๆให้ไว ให้ไวให้ไว การเทรด แต่แค่เกต income point เรามาสร้าง นี่ว่ะ อาจจะ คือมึง โกทโยมาเลย ตีมัน ยิง โอ้โหดูปืนแม่งกระโปกแมวมาก ครับ โอ้ตายตาย เกมนี้ไม่ค่อยจะมีการสู้รบทางเรือสักเท่าไหร่นะที่ผมเล่นมายังไม่ค่อยเจอนะ แต่อาจจะมีเนี่ยแต่ผมไม่รู้เองอะ เราต้องรีบตีมันก่อนละ สามอ่ะ เขาฟัง คลิปนี้กี่นาทีเนี่ย อุ้ย25 นาทีไว้จัง ดีๆละ ทับเสริม ไป ทำทา ทาทาทาทำทา ทำทา ทำทา เออ ฆ่ามัน สเปนตาย นี่คือแผ่นดินกูมึงออกไป มึง ต้องตาย มึง ต้องตาย เออ จึก อังกฤษชนะ เชียส เฟล Yeah yeah oh yes oh yes ก็รายการ Senguri Daimyo ครับก็ต้องขอจบการไปก่อนกับเกม Conquer อะไรนะ ฟินแมท อู้ ด่านแรกๆนี้ไม่ค่อยจะมี มันก็น่าจะแค่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยแต่หลังๆเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะมาก ก็ จบไปกับ part แคมเปญที่2ครับกับเกม The conques colonization นะครับก็จะเป็นการล่าอาณานิคมครับ ก็นะ อย่า ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับก็ถ้ามีอะไรจะคอมเมนต์พูดเกี่ยวกับ channel ผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับก็ผมยินดีรับฟังทุกท่านเลย นะครับก็ อีกแล้วเพื่ออะไรไม่รู้ไม่ทราบก็ รายการ Senguri ไดเมียวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ